อุ้ยวิ่งครับ Super Jig ครับ Super Jig ครับ โอ้ย Super Jig ไปแล้วครับ Super Jig
โอ้ยกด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 ของไม้แรกโดนเลย
เบอร์ของอะไรพ่อ Super Jig ใช่ไหมครับกี่กรัมครับพ่อ
ยี่สิบครับ
อ้าว
ใหญ่ ก็สายไทย
บางเล็กครับผม
บางไป
นี่ครับก็จากวันนี้จะมา test เหยื่อไมโครจิ๊กของ แบรนด์ Super Jig นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูครับผมมาไมโครจิ๊ก ครั้งแรกนะครับผม มาหาปลาตัว แรกของปีนะครับ ไม่ได้ลองเลยครับเหยื่อไมโครจิ๊กนี้ แล้วก็ไม่ตกปลานานได้ด้วยครับก็ฝากแบรนด์ Super Jig ของนัก คนไปด้วยนะครับผม มาก่อนนะก่อนนะครับผม Super Jig แล้วก็เพจ หาสั่งซื้อได้ที่ที่เพจ Super Jig แล้วก็แบรนด์ของอ่าเพจของนั่นด้วยครับเซิร์ฟบางแสนโอเคเดี๋ยวมาลองดูนะครับผม
รนไปสองตัวมันนั้นนะ
นะครับ มา test ไมโครจิ๊กนะครับผม
ก็วัน
เดี๋ยวลองดูนะฮะ ของแบรนด์ซิก ของแบรนด์ของ Super Jig นะครับ ยี่สิบกรัม
นี่หลายแย่นี่ก่อนดูว่าไปจำนวนง่าย
ไม้แรกครับ
ได้
ไม่รู้เหมือนกันนะ น้ำออกน้ำออกอ้ำอ้ำไปหลัง
โอ้ ตัวเล็กเฟ่สามตัว ตัวเล็กเฟ่สามตัว โอ้วันนี้โวยละปัน นี่ไม่เอาตัดกัน
Super Jig ไปแล้วครับ
บางแล้วร่อนตรงนี้
Super Jig ตัวนี้ครับผม
ติดกันบ้าน
สาก
โอ้ยกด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 กันนะโอ้สาโอ้ย
ปัน
ยกเลย
โอเคลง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 
วางให้วางให้ตรงนี้วางให้ตรงนี้
นี่จะไอ้นู่ไปบากินเป็นจิกบาไป
วางตะเบ็ดนะน้องตะเบ็ด
รูปร่างรูปร่างเรื่องไปส่วน
ครับผม
มันได้ส่วนรูปร่างเรื่องว่ายิง สะมาลูกสะว่าสะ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 มาส่วนนี้ว่าโอ้โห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 กดกดกด ว้าว
โดนแล้วครับผม superjig นะครับ ขนาดสิบห้ากรัม ห้ายี่สิบกรัม
เอาหมดไปเลย เอาเหยื่อมานะป๋อง ตรงไหน
เดี๋ยวนะ
เพาะบ้างนะ
อยู่ในถุงนี่ป่ะ
ในกระเป๋านี้ไหม
ในกระเป๋าสีเขียว
สายเท่าไหร่พี่
ไม่รู้
ฮะ
ไม่ไม่
โอ้ยวิ่งครับ superjig ครับ superjig ครับ
รู้สึกแต่ว่าก็โอเคอยู่นะ
โอ้ย superjig ครับยี่สิบกรัม โอ้
มันหมดมันหมดมันก็มา
superjig ครับ superjig superjig นะครับยี่สิบกรัม
ตายอย่าตกใจ บอกว่าตายอย่าตกใจอย่างเดียวนี่
อย่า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 ไปก็ได้ไม่ต้องเก็บมัน
บอกว่าตายอย่าตกใจอย่างเดียวนี่
สายเท่าไหร่พี่
โดนครับผม ตื่นเต้นเลยเนี่ย
ย้าย
เออนั่นเลย
เออ
นี่นี่ตัวที่ดินแบบนี้
เออ
ถ้าบอกว่าเดี๋ยวตัวนี้ไป คิดไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเดี๋ยว
โดน
เอาเข้าไป
โดนครับ มาเลยปันแกมบาง
เนี่ย
โอ้ย
จิกครับผ
SuperJig ครับผม
ม
มันมันอัดไม่ได้อยู่นี่
เอาลุงเอาลุง เอาลุง
โอ้
คันมันคันมันน่วม
เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ SuperJig เอาเรื่องครับ
ซุปเปอร์ชิคครับ
โอ้โห
ซุปเปอร์ชิคครับ โอ้ดูไฟดูไฟ
อืม
เขาให้ผมมาตักปลาไหมนี่
มานี่ต่อมานี่ต่อรีบ
เร็ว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 
เต็มที่สองครับนะบอง
ไอ้สองครับผม เดือดแก้บางเดือด
นี่ครับ
ดูสายยังไม่ขึ้นที
SuperJig อีกแล้วครับ SuperJig อีกแล้วพ่อถ่ายเอาถ่ายรูปหน่อยยี่สิบแต่ยี่สิบมันไม่รู้น่าจะหมดแล้วมั้ง
ดูไหมยี่สิบไหม
หลวงพี่กระตกล่ำงานเนี้ยล่ำ
โยโยโย่ส่งไป
มีไหมนะปานยี่สิบกรัม
ได้แล้วไม่รู้กี่กรัม
มันเขียนข้างบนบอกครับพี่
สิบห้า
ห้าก็นั่นตอนตอน
อุ้ย เราพุ่งเหมือนลุง
เดี๋ยวกูว่าจะบอยเดียว
ยี่สิบหมดแล้ว
ของไม้แรกโดนเลย
ซุปเปอร์จิกไหม
โดนของอะไรพ่อ SuperJig ใช่ไหมครับ
ครับ
กี่กรัมครับพ่อ
ยี่สิบครับ
โอ้โห ของดีจริงวิ่งวิ่งครับผมงานไมโครจิ๊กนะครับของ SuperJig ยี่สิบกรัม โอ้ยไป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  ไปไหนไม่รู้ มันคือ
โดนโอเควันเขาแล้ว
มันคืออะไร มันคืออะไร
โอ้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 กด กดกดกด action คันหมดเลย
โอ้โห SuperJig ครับผม SuperJig ลงเป็นจินลงเป็นจิน
โอ้ action คันหมดเลย
เควันครับเควัน
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่งเก็บเดี๋ยวเพิ่ง พี่ผมเพิ่งเก็บนะ
เออรู้แล้ว
น่าจะมาด้วยอีกทีนึง
ไม่เกมบ้างเกมบ้างป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้น่าจะเข้ม แม่ตัวเดียว
กันนู้นเลยดูปลากัน อุ้ย
มันก็ต้องสู้แบบนี้
ถ้าไม่เต็มบางนะ
ถ้าสากน่าจะขาดแล้ว
อ่ะ ใช่เลยขาวขาวมาแล้ว ขาวมาขึ้นมาแล้วขาวขึ้นมาแล้วแก้มบางแก้มบาง
โอ้เกมบางใหญ่ด้วย ถ้าสากของขาด
แก้มบางมาแล้วครับผมแก้มบางโอ้โหไซบัตเตอร์
เหยื่อ Super Jig ครับผม
เหยื่อ Super Jig นะครับผม
หมายเลขดูเลยนะ
ไหนพ่อตอนนี้หน่อย
ไหวครับ ซุปเปอร์จิ๊ก
ไหนพ่อครับ Super Jig นะครับ
เต็มปากครับ
ถึงกับอมนะครับ Super Jig อมนะครับ โอเคเดี๋ยวพ่อ
อย่าหวานแรงอย่าหวานแรงเดี๋ยวอย่าโยนแล้วมันโยน ถ้ามันโยนไม่ได้ถ้าอย่างมันลากไว้มันออกไป
Super Jig นะครับผม
ถ้ามันลากให้มันออกไป
ยี่สิบกรัม
จูต้าหน่อยดิอัดมือเดียว
สาก
สากเหลา
ระวังนะตาเป็นตาเป็นมีแค่นั้นนะพี่ระวัง
เอาเยี่ยว ซาซา
โอ้ทุกกระบวนท่าจริง พ่อระวังนะ
โอ้ไรจริงเว้ย มันไร
ตู้ผมตัวนี้ไปเลย
Super Jig ครับ
โอ้ได้แล้วเออน่าเกลียดแล้ว
ยี่สิบกรัม
ระวังระวังกันนะ <laughs> ปกเดียวอะ
มันเป็นยังไงครับ
ดีดป๊อกคันหัก
มันเป็นยังไงครับไต
นี่ไงนะป๋อง
อี
เดี๋ยวยึดไปสองตัวตรงนี้นี่มากระต่ายใหญ่นี่ โอ้ยไม่ขึ้นหายเว้ย
โอ้ ยโอ
ทีโดให้ขึ้นทีโด
้ย
เต็มบางอีกแล้วครับท่าน
ไอ้ดูเลยครับพี่
ไม่ต้องเน้นติดปากให้เน้นติดตัว
ไอ้ เหมือนมันกิน กลางน้ำไหมพี่
ชนมึง ผมขึ้นไปสองนะ
นี่นี่ก็เลื่อนลำหันเหลี่ยมนี่นะ
บางเล็กครับผม
เก็บบางใส่ของผมหมดเยอะนะผม
โอ้ ไปเด็กเว้น คุณครับลุง
ค่ายอะไรครับผม
กูชิกครับ กูชิกครับ
สุจิกนะครับน้าปานจัดแล้วนะครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดึงให้น้ำมองตายไปน้ำมองน้ำมองน้ำมองตายไป
ครับ
ครับท่านผู้ชม
โดนบ้างใช่ไหม อ้าว เอาไว้ลอยมา เออโอเคครับผม
เหยื่ออะไรครับน้ำปลา ยอดจริงครับ แบรนด์นี้ ต้องไว้ใจได้เลยครับ Super Jig นะครับ
เราไป เราไปไม่เราไปไม่แล้ว โอ้นั่นเป็นเด็ก นี่นะครับ นี่นั่นบอกให้ไป
ไปเร็วไปเร็ว
ผมแล้วตอนนี้ ไม่ต้องไม่ต้องไปปั๊มมันมันออกไปก่อน ให้มันออกไปให้มันหยุดค่อยค่อยปั๊มมา เออให้มันหยุดค่อยปั๊มมาถ้ามันไปออกให้ออกไปสายแต่สามร้อย
หมดแล้วครับ
โดนอะไรครับ
เห็นแล้วครับ
ไม่ต้องกลัวสายสามร้อยถ้ามันออกไม่ต้องไปไม่ต้องไปปั๊มเลย มันหยุดค่อยปั๊มมา ไม่ต้องรีบเดี๋ยว
ดูสายจากหมอด้วยนะปันเออในปันต้องหมอดูครับ
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้อง
หมดแล้วครับ
โดนแล้วครับผม
ไปหมอเออไปหมอ
ไม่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 ได้นั่นไปไปไปแบบนั้นเลยนู่นสายสามร้อยอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันต้องมุดท้องอีกทีนึง อ่าเห็นไหมมันมันต้องมุดอีกทีนึง
ไม่อยู่อยู่ใต้หมอแล้วไม่เป็นไร
มันต้องมุดอีกทีนึง
ยังไม่รอดท้องมากนะหมอ
เอาคันออกไปนอกเอาคันออกไปนอกเออไปยืนนั่นเออโอเค
ของมาของฝั่งนี้ไปนิดนึงนะ
มัน
มาขวานิดเดียว
แค่บางท้ายใหญ่ไหม
ไป จี เอ็ม ครับ
โอ้ยเอ๊ะเว้ยวันนี้
จี เอ็ม ครับผม
ใหญ่กว่าเพื่อนในตรงนี้
จี เอ็ม ครับ
อุ้ย เอ็ม จี หรือ จี เอ็ม
ใหญ่กว่าเพื่อนในตรงนี้
นักล่าครับ
จี เอ็ม หรือ เอ็ม จี
จี เอ็ม
นี่
ปลาหันมานี่ดิ
สวยครับผม
ครับ
คันมันหมานู่นี่นี่นี่โชว์โชว์เปลือกกระหัก
เอวัน เอวันครับ เอวันครับเอวัน เหยื่ออะไรตรงนี้ แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แล้วเกวันก็ตกปลาได้
โอ้เริ่มเลยนะแกบังแกบังแกบัง
ใครอยู่ในวิง
เนี่ยขาวหัวแดงที่ที่คนที่ต้องการ อะไรบอก
ครับ
เนี่ยขาวหัวแดงที่ที่ที่คนที่ต้องการ
โอ้ยเขาเริ่มเลย โอ้ย
อุ้ย
เงียบครับ
เสื้อมันหมันจริง
ลงลงครับลง
เอาตัว นะครับผมผลงานไมโครจิ๊กของเหยื่อ Super Jig นะครับฝากด้วยนะฮะโอเคนี่ครับเหยื่อ ฝากผลงานไมโครจิ๊กนะครับของเหยื่อแบรนด์ซิก